ข้อเสียเมียบ่นซื้อแพง ซ่อมแพง อะไรแพง ราคาตก แต่สำหรับข้อดีบอกเลยว่ามีค่ามากมหาศาลสำหรับท่านใดที่อยากจะขี่รถ benz แต่ไม่อยากจ่ายค่าซ่อมแพงวันนี้ผมมีรถ benz C180 AMG นะเลขไมล์เพียงแค่หลักแสนท่านผู้ชม แล้วก็เป็นตัว rare หล่อตั้งแต่เกิดหล่อตั้งแต่เยอรมันเลย นั่นก็คือในส่วนของหลังคาแก้ว panoramic sunroof หลังคาแก้วเต็มบานเลย ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นมีความเท่มีเสน่ห์มากกว่าใคร และคันนี้นอกจากนั้นยังได้ในส่วนของพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตักทรงสปอร์ตจากเยอรมันด้วย นอกจากนั้นก็มีส่วนในส่วนของเกียร์ paddle shift บวกลบซ้ายขวา และคันนี้ก็มาพร้อมกับความสปอร์ต 3 โหมดขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต manual หรือ Eco และก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed อยู่ที่คอนโซลกลางนั่นเอง ส่วนเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังแท้เบาะหนังพรีเมียม ถือว่าเป็นตัวท็อปตัว rare คันนี้ครับ เพราะว่ามีในส่วนของ Memory 3 จุดด้วย ซึ่งรถ benz ที่นำเข้าส่วนใหญ่นะ จะได้เบาะไฟฟ้าครึ่งตัว แต่คันนี้ได้เบาะไฟฟ้าเต็มตัวนั่นเองทีนี้เรามาดูส่วนของด้านท้ายนิดนึง นั่งได้ 4 คนสบายๆ ที่มาพร้อมกับความหรูหราและก็ความสปอร์ต สภาพภายในถือว่าใหม่มากสำหรับรถ benz C-Class คันนี้ คนไหนที่มองหาอยู่นะผมอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยจะมีโปรโมชั่นสุด exclusive ด้วยถัดมานะครับก็เป็นมาดูส่วนของล้อ AMG คันนี้จะได้ล้อ AMG ขอบ 18 เป็นแม็ก 7 ก้านจากเยอรมันเลย แล้วก็ได้ช่วงล่าง AMG ก็จะเน้นในเรื่องของการขับขี่ในย่านความเร็วสูง เบรกดีกว่าก่อถนนแน่นหนึบกว่าช่วงล่างที่ firm กว่า แล้วก็มันก็จะต่ำกว่าตัวธรรมดาในประมาณ 15 มิลลิเมตร แล้วก็สภาพคันนี้ก็มาพร้อมกับการทำสีล้ออย่างพรีเมียมนั่นเอง และล้อก็เป็นล้อ AMG จากเยอรมันเลยทีนี้เรามาดูด้านท้ายครับสำหรับความสวยงามความทันสมัย โฉมนี้จะเป็นโฉม facelift ผลิตในช่วงปี 2013 ก็จะได้ไฟท้าย LED เต็มระบบ ถือว่ามีความสวยงามมาก นอกจากนั้นก็ได้ในส่วนของสีขาว Diamond White หรือว่าสีขาวที่เป็นเม็ดมุกนั่นเองทีนี้ครับเราจะไปดูส่วนของขุมพลังว่ามันจะสุดยอดขนาดไหน นอกจากจะได้ชุดแต่ง AMG หล่อๆแล้ว ได้เครื่องยนต์ใหม่ช่วงล่าง AMG Body Part AMG ใช่ไหมฮะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนั่นก็คือเครื่องยนต์ เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะ M274 ท่านผู้ชม หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับความแรง 156 แรงม้า แรงบิดก็สูงสุดประมาณสัก 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ขับได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าเน้นความประหยัดนั่นเอง และสภาพรถมือ 2 คันนี้ เลขไมล์เพียงแค่แสนนิดๆก็ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ และในส่วนของตัวถังก็เป้าโช้คเดิมสีเดิมตะเข็บเดิมก็ยังอยู่ในสภาพที่ เดิมๆจากโรงงาน ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำตามมาตรฐานของ Benz VIP ท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนของด้านหน้านะครับ ว่ามันจะมีความสวยงามมากขนาดไหนสำหรับโฉมก่อน facelift นี่ฮะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้ารมดำเน้นความสปอร์ตก็จะตัดกับสีขาวก็จะทำให้รถนั้นดูสปอร์ตดูดุดันมากขึ้น แล้วได้ไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะเป็น day ตรง เพราะว่าเป็นตัว facelift แล้ว ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ช่วยในการรถเข้าจอดหรือว่าปลั๊กอิเล็กทรอนิกส์6จุด นะครับถัดมาก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม ขนาดใหญ่กระจังหน้าก็จะมีดาวอยู่ตรงนี้ เน้นความสปอร์ตสภาพของกระจังก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีฮะ เนี่ยถัดมาด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นโคมไฟรมดำเช่นเดียวกัน เป็นโคมไฟ multi-reflector นะ ตัวนี้ก็แน่นอนครับช่วยในเรื่องของ การประหยัดค่าบำรุงรักษา เพราะถ้าหากว่ามันเป็นไฟ ตัวท็อปเนี่ย เวลาดูแลมันจะแพงมากท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ก็ถือว่า ข้อดีก็คือดูแลง่ายไม่แพงนั่นเอง นี่ก็คือ รถ benz C180 AMG นะครับคันนี้แล้วก็ใช้ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนั่นเอง ป้ายแดงยุคนั้นก็กว่าๆ3ล้านบาท วันนี้ ผมก็จะมานำเสนอให้กับคนที่อยากจะขับรถเบนซ์แต่ไม่อยากจะจ่ายค่าซ่อมแพงนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นคันเดียวใน Benz VIP ของเราที่จะนำเสนอให้คุณวันนี้ นั่นก็คือ การขับสบายใจ ไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมเลย จากปกติ อยู่หน้าร้านคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท คุณจะได้warranty 1 ปีฟรีค่าซ่อม แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมีราคาสุดพิเศษเป็น one day one price นะครับ นั่นก็คือราคา 499,000 บาท คุณจะได้การ warranty 60 วัน ฟังดีๆนะครับ 499,000 บาท คุณจะได้ warranty 60 วัน ถ้าคุณขับในช่วง 60 วันนับตั้งแต่วันส่งมอบรถเนี่ย มันเกิดปัญหาเครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวมนะ คุณเอามาเคลม คุณไม่ต้องจ่ายสักบาทท่านผู้ชม นี่แหละครับคือสุดยอดรถ benz ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นสบายใจไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมสำหรับคนที่ต้องการความสบายใจสูงสุดนะ ก็อาจจะเลือกในส่วนของ 1 ปีก็ได้ แต่วันนี้ผมแนะนำให้ในส่วนของราคาสุดพิเศษนั่นก็คือ 499,000 บาทนั่นเองสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาทดลองขับมาดูรถคันจริง หรือเอารถมา turn ก็ได้เช่นเดียวกัน ติดต่อ benz VIP ที่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เบอร์ 0818561515 0818561515 benz VIP ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น ง่ายๆ